เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeeChilling ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Teamfight Tactics Set เจ็ด วันนี้ผมจะมาแชร์ ห้า เทคนิค Rank Up มือใหม่ควรรู้ ที่ช่วยทำให้เราไต่ rank ได้ง่ายขึ้นมากๆครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย เทคนิคที่ หนึ่ง Pre Level Free Shop ในช่วง stage หนึ่งขีดสี่ ถ้าเรามีเงินเพียงพอที่จะอัพเลเวลให้อัพเลเวลจนเกือบเวลสี่ครับ เพื่อที่ตอนเราไป สองขีดหนึ่ง เราจะอัพเป็นเวลสี่อัตโนมัติ และทำให้ shop ของเรามีโอกาสได้ตัวสีฟ้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้เราได้ตัวเก่งกว่าคนอื่นในช่วงต้นเกม อย่างตัวอย่างในคลิปนะครับ จะเห็นได้ว่าผมได้ลูลูมาซึ่งเป็นตัวที่เข้ากับ comp ได้พอดี เพราะมีฝึกมังกรอยู่แล้วนะครับ แต่การ Pre-level นะครับ เทคนิคนี้ก็ยังมีข้อเสีย คือถ้าเราคิดว่าตัวบนบอร์ดเราไม่เก่งพอหรือจะเก็บ Lose Streak เนี่ย การอัพเลเวลจะทำให้เสียเงินฟรีได้เช่นกันครับ ถ้าไม่อัพเลเวลเปลี่ยนเป็นมีเงิน สิบ บาท ได้ดอกเบี้ย หนึ่ง บาทก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า เทคนิคที่ สอง Econ Win Lose Streak ครับ จากที่เราเล่นเกม tft กันมาเราจะรู้ว่าการมีเงินเยอะๆในเกมจะเป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้เราสามารถทำอะไรได้เยอะแยะใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อตัวแพงหรือการอัพเลเวล เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของการเก็บเงินเก็บดอกเบี้ยจึงสำคัญมากๆ คือถ้าเรามีเงิน สิบ บาท เราก็จะได้ดอกเบี้ย หนึ่ง บาท มีเงิน ยี่สิบ บาท เราก็จะได้ดอกเบี้ย สอง บาท มีเงิน สามสิบ บาท เราก็จะได้ดอกเบี้ย สาม บาท มีเงิน สี่สิบ บาท เราก็จะได้ดอกเบี้ย สี่ บาท แล้วก็มีเงิน ห้าสิบ บาท เราก็จะได้ดอกเบี้ย ห้า บาทครับ อันนี้จะถือเป็นดอกเบี้ยเงินเก็บที่ยังไม่รวม Win Lose Streak ครับ ซึ่งถ้าเราเล่นโดยการเก็บ Win Lose Streak ก่อนการเข้า creep ให้ได้มากที่สุด เราก็จะได้ดอกเบี้ยเยอะกว่าปกติครับ ถ้าเลือกได้เราก็ควรชนะให้ครบ ห้า ตาติด ไม่ก็แพ้ ห้า ตาติดครับ ไม่ควรชนะแพ้ชนะแพ้แบบนี้จะทำให้เราไม่ได้ดอกเบี้ย Win Lose Streak ครับ และเราจะรู้ได้ไงว่าบอร์ดเราจะแพ้หรือชนะ อันนี้เป็นเทคนิคที่เราต้องมีการสังเกตบอร์ดของคู่ต่อสู้ครับ ที่เราจะเจอ โดยการดูเป็นตัวแพงดาวเยอะมีกี่ตัวก็พอครับ มีของอะไรบ้างประมาณนี้ อย่างในคลิปนะครับ คู่ต่อสู้ที่เราจะเจอเนี่ยจะเป็นบอร์ดที่เป็นเกตมณีนะครับ มีเซอร์เวนที่เป็น สอง ดาวนะครับ มีอาร์ท็อกที่ใส่กากอยครับ เราก็กลับมาสังเกตบอร์ดเราครับว่าเราสู้ไหวไหม หรือจะแพ้หรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้องใช้ประสบการณ์ในการเล่นหลายๆรอบครับ จะสังเกตได้เร็วขึ้น และนี้นะครับจะเป็นการดูเวลาก่อน fight แบบคร่าวๆเท่านั้นนะครับ ในเรื่องของการ econ จะสอนแบบละเอียดในคลิปถัดไปนะครับ เพราะน่าจะเป็นคลิปที่ยาวเลย ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ เทคนิคที่ สาม Balance Augment เทคนิคนี้นะครับ เราควรเลือก Augment ทั้ง สาม Augment ให้ balance กันครับ คือไม่เลือก Augment ที่เป็น Econ ทั้ง สาม เลย ควรเลือก Augment พวก Combat Field เพิ่มความสามารถให้ตัวบนบอร์ดเราด้วย สาเหตุก็เพราะว่าถ้าเราเลือก Augment ที่เป็น Econ ทั้งหมดเนี่ย เช่น เอ เอฟ เค Risqué Richer Late Game Specialist จะทำให้ unit บนบอร์ดของเราไม่มี augment เพิ่มความเก่งเลยครับทำให้ late game เนี่ยถึงเราจะมีเงินตัวอัพบอร์ดหมด แต่ถ้าคู่ต่อสู้ตัวเหมือนเราอัพหมดเหมือนกันเนี่ย และฝั่งเขามี Augment Combat Field ก็จะทำให้ชนะเรา ซึ่ง Augment ที่หนึ่งนะครับก็ควรเลือก Augment ที่เกี่ยวกับการเสริมเงิน Econ เพื่อที่จะทำให้เราได้เงิน ห้าสิบ บาท ให้ได้เร็วที่สุดจะได้ดอกเบี้ย ห้า บาทในทุกๆรอบครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอฟ เค Risqué Richer อันอื่นๆได้หมดยกเว้น Late Game Specialist ครับ อันนี้เป็น Augment เสี่ยง เราต้องมั่นใจว่าเราไปก้าวได้ครับ Augment Combat Field ที่ดีๆของเซตเจ็ดก็จะมี Heal Second Wind แล้วก็ Ascension ครับ เทคนิคที่ สี่ Meet Assassin Standing on the Far Right ครับ ก็คือเจอ Assassin ยืนขวามือสุดนั่นเองครับ เพราะว่าเราจะสังเกตจากบอร์ดในสนาม การยืนขวาสุดจะเป็นการอุดคิตาน่าได้ดีที่สุดครับ เนื่องจากการยืนขวาเนี่ยเราจะมีพื้นที่ สาม ช่องแนวเอียง และมีพื้นที่ที่เป็นเหลี่ยมๆที่ไม่สามารถวางได้ทำให้มีโอกาสที่แอดจะตีตัวข้างๆคิตาน่าก่อนครับ แต่ถ้าเราวางซ้ายมือสุดเนี่ย พอ Assassin กระโดดมาตีตัวที่เราอุดบนสุดของลูลูเนี่ย ก็จะทำให้ตัวแอดเดินมาถึงตัวลูลูได้เลยครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ จริงไม่จริงเพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับ ถ้าใช่ไม่ใช่ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ เทคนิคที่ ห้า คือ Meta Comp เกม tft ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ คือเราต้องเล่นตาม meta ให้ทันนั่นเอง ซึ่งเกมนี้นะครับ meta จะเปลี่ยนไปเร็วมากๆ เดี๋ยวมีการ nerf มี hotfix มีปรับ patch เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่ง patch ที่เรากำลังเล่นอยู่ณปัจจุบันก็เพิ่งมีการ hotfix ไป ก็คือ patch สิบสองจุดสิบสาม บี ที่ทุกคนกำลังเล่นอยู่ณตอนนี้ครับ ก็เป็น patch ของ Mage นั่นเองครับ ซึ่งผมนะครับก็กำลังทำคลิป comp meta ที่ใช้ในการไต่ rank นะครับ อัปเดตอยู่เรื่อยๆ ยังไงถ้าไม่อยากพลาดคลิปที่มีการอัปเดตรวดเร็วทันใจไม่ตกเทรนเนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปแชร์เทคนิคแบบนี้บ่อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย